ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาใน ID ของ FC กันนั่นเองนะ FC คนนี้ของ Omega นั่นเองเนาะก็รถเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะสดๆร้อนๆเลยก็คือ Bugatti Chiron นะคะเป็นคลาส Extreme เนาะแล้วก็จะมีคลาสของสมรรถนะเนี่ยก็จะเป็น Audi RS7 นะฮะส่วนคลาสสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นนิสสันซีเวียนั่นเองเนาะแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะหรือจะลองทดลองขับตรงนี้ก่อนก็ได้นะในแต่ละคลาสนั่นเองว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงแล้วก็ค่อยสุ่มทีหลังนั่นเองเนาะวันนี้เนี่ย ID นี้เขาให้ลงเฉพาะของคลาส Extreme เลยก็คือ Bugatti Chiron นั่นเองนะคะสำหรับรถคันนี้คือเท่มากนะคะทุกคนคันนี้แบบโหสุดๆอ่ะนะก็จะมีเพชรอยู่ที่ 14,312 แล้วก็กุญแจอีก 22 ดอกนะฮะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะมาลุ้นกันนะฮะสำหรับ Bugatti Chiron นั่นเองคลาส Extreme นะมาดูกันรอบแรกไปเลยกัน ปั๊บ แต่ถ้ารอบไหนที่มันมีพลุนั่นแหละนะฮะคลาสทองมันออกนะ อันนี้ก็จะเป็นคลาสธรรมดานะ ปึ๊บ อันนี้เป็น C8 คลาสม่วงมานะ รอบสอง นะฮะ ปึ๊บ Bugatti Chiron เฮ้ย ออกรอบสองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว 20 กุญแจนะ เดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ออกเหรออันนี้คาทองหรือคาอะไร อ๋อคาม่วงตกใจหมด ขอ Bugatti Chiron เถอะ ขอเธอ20 ดอกทองต้องมาแล้วขนาดนี้อ่ะพุอ่ะ เอ้ยมันออกอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้คันม่วงบ้านหรือคัน ทองเหรอ อ้าวนึกว่าบูกัตติออก20 ดอกเป็นคาร์ทองนะฮะทุกคนแต่ว่าเป็นโคเวต C7 นะ <laughs> เชฟโรเลต C7 เป็น C7 ออกนะทุกคนโอ้โห นึกว่า Bugatti Chiron ออกซะอีก โอ้โหทองแตกนะฮะในแบบ20 ดอกไป Bugatti Chiron นะฮะไปเลย ตกใจหมดเมื่อกี้20 ดอกทองออกเฉย มาอันนี้เราจะข้ามไปเลยนะทุกคนคาร์ดม่วง2นะ ก็จะเป็น คูเป้นะฮะ19กับ C8 กดไปต่อ ปึ๊บ Bugatti Chiron นะ chiron พุไม่มาเลย โหเงียบกริบ คันนี้มา เอารถแจกมาให้ซะแล้วไปลุยกัน ไปฮะ พูเถอะพูมา บูกัตติมาเถอะบูกัตติ chiron ฮะ chiron ม่วงมาอีกแล้วไป โหแต่ละ คันคาร์ดม่วงนี่ก็แบบเกินนะ ไปกัน ปึ๊บ โอ้โหเงียบกริบ <laughs> RTSV นะฮะ เงียบกริบเลยอ่ะ ไปลุยต่อ ปึ๊บ โอ้โหเกินไปไหมพูไม่มาเลย C8 มาอีกแล้วไปกันต่อ บูกัตติ chiron นะ chiron พูมาเถอะพูเงียบกริบ <laughs> เฮ้ยออกเข้าใหม่ดิ <laughs> ยังไงยังไงอยู่นะ เอ้ยเกินไปนะมาสุ่มต่อ ปึ๊บ ยังไง โอ้โหเงียบกริบ เหลือ 4,000 จะได้หรือเปล่าปะ ขอออกรอบนี้เถอะ Bugatti Chiron นะฮะ ไป เอ้ยพูมาแล้วโอเค มาลุ้นกันนะว่าจะได้ chiron ไหม ขอเหอะ chiron นะขอมือทองเราต้องมือทองดิ ต้องแบบ ต้องได้แล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เหรอ อุ้ยตกใจหมด ขอเถอะ chiron ขอ chiron เถอะ มันสุ่มหน้าตู้มันต้องเพิ่มโอกาสดิ chiron หน้าตู้แล้วอ่ะ chiron นะ chiron เฮ้ยเฮ้ยเฟอร์รารี่มาเฉย เฮ้ยหลุด rate หลุด rate ทุกคนหูเกินไปเกินไป ทองสองรอบหลุด rate เฉย ไม่ออกฮะ Bugatti chiron Bugatti chiron ไม่ออกเฉยเลยโหเกินไปนะโอ้ เพชรเหลือ 2,600 นะ ก็เราไม่สุ่มเพิ่มแล้วนะทุกคน เพราะว่าจะให้เจ้าของ ID เขาอันนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้นะ มันออกมา2รอบทอง2รอบ แต่มันไม่ใช่แบบ Bugatti Chiron หรือแบบรถหน้าตู้ของมันนะทุกคนจริงๆมันต้องออกแล้วอะแต่มันไม่ออกนะทุกคน <laughs> มันหลุด rate ไปไกลเลยอะทุกคนประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวให้เจ้าของ ID เขาแบบเก็บเพชรหรืออะไรต่างๆไว้สุ่มต่อแล้วกันหรือไม่ก็อาจจะรอรถแบบตู้หน้าเลยแล้วกันนะเจ้าของ ID นะโอ้เพชรหายหมดนะ <laughs> ต้องขอโทษเจ้าของ ID เขาด้วยแล้วกันนะที่แบบว่าเอ้ยมันหลุด rate จริงๆนะทอง2คันแล้วแบบ Bugatti Chiron มันไม่ออกนะทุกคนเกินไปนะโอ้โหแบบนี้ก็เกิน